สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องอาอิ๋ง YouTube นะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมทำ ฮอร์โมนปลีกล้วยนะคะ หรือว่าจุลินทรีย์ปลีกล้วยค่ะ วันนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องอิง YouTube ค่ะอิงขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ส่งกำลังใจ ติดตามรับชมช่องอิง YouTube นะคะ ทุกคนทุกกำลังใจที่คอมเมนต์มาช่องอิง YouTube นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการในการทำฮอร์โมนปลีกล้วยนะคะค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาทำฮอร์โมนหัวปลีนะคะ ฮอร์โมนหัวปลีนี้มีประโยชน์ต่อพืชและสัตว์นะคะ ซึ่งทำให้พืชผักของเราสวยงามนะคะทำให้ขั้วเหนียว ป้องกันดอกร่วงนะคะ ผลร่วงค่ะ ป้องกันเชื้อรานะคะ ผสมน้ำให้ สัตว์กินก็ได้นะคะ ไม่ว่าไก่ไม่ว่าเป็ดค่ะทำให้เป็ดไก่แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้นะคะเรามาถึงขั้นตอนวิธีการทำนะคะ เราก็จะเตรียมค่ะภาชนะนะคะ ไม่ว่าใครจะใส่ถังหมักนะคะ ถ้า ทำเยอะก็ได้ค่ะ ทำนิดหน่อยก็ได้นะคะ ดีทั้งนั้นค่ะ ใครปลูกพืชผักนะคะ หัวปลีนี้มีประโยชน์มากๆค่ะ ส่วนมากก็ มีประโยชน์ทั้งคนและพืชและสัตว์นะคะ ซึ่ง เนี่ยหัวปลีสดๆอย่างนี้นะคะ ก็ส่วนมากคนก็จะนิยมเอาไปทำอาหารนะคะ แกงหัวปลียำหัวปลีค่ะ มีประโยชน์มากๆนะคะ สุดๆของหัวปลีเลยนะคะ แร่ธาตุสารอาหารเยอะจะมาอยู่ตรงปลายหัวปลีนี้นะคะ จะมาอยู่ตรงดอก ตรงหัวปลีนี้ค่ะ ซึ่งนะคะวันนี้ค่ะ ก็จะมาทำไว้สำหรับฉีด ไม้ผลไม้ ดอกนะคะ ทำให้ขั้วเหนียวค่ะ ป้องกันเชื้อราด้วยนะคะ ผลไม่ร่วงดอกไม่ร่วงค่ะ ค่ะ ก็จะมีภาชนะนะคะสำหรับเราหมักหัวปลีนะคะ ก็วันนี้มีน้ำตาลทรายนะคะ หรือว่าน้ำตาลทรายแดงค่ะ หรือใครจะมีกากน้ำตาลก็ได้นะคะ ก็ อันนี้ ตัวกากน้ำตาลก็จะถูกหน่อย ถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดงก็จะ แพงนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าน้ำตาลทรายแดงคือมันเกิดในความสะดวกของเราค่ะ ที่หาซื้อง่ายนะคะ ตัวนี้นะคะวันนี้ก็จะมาเพิ่มในจุลินทรีย์คู่แฝดนะคะ วันนี้ค่ะจุลินทรีย์คู่แฝดนี้ก็เหมาะสำหรับใช้ทำน้ำหมักต่างๆนะคะเพื่อในการย่อยสลายเศษพืชผักต่างๆว่าในการทำปุ๋ยหมักนะคะตัวนี้ค่ะวันนี้ก็จะมีตัวช่วยในจุลินทรีย์คู่แฝดนะคะเพราะว่า มีข้าว เหนียวนึ่งนะคะซึ่งทำหัวเชื้อด้วยข้าวเหนียวนึ่งแล้วก็มีหัวเชื้อของจุลินทรีย์คู่แฝดซึ่งเรามาทำในการหมักเหมือนกันนะคะอันนี้ต่อหัวเชื้อไว้ค่ะ เวลาเราจะทำ หมักปุ๋ยหมักต่างๆเพราะว่าบางทีเราไม่มีพอด2นะคะในการทำน้ำหมักค่ะหรือว่าถ้ากากน้ำตาลนะคะ กากน้ำตาลระหว่างกากน้ำตาลกับน้ำตาลทรายแดงเวลาเราทำน้ำหมักนะคะกากน้ำตาลนี้จะทำให้ รสชาติของ น้ำหมักของเรานี้สีสวยแล้วก็ จะเป็นหัวเชื้อได้ดีมากๆค่ะจะเข้มจะข้นนะคะ จะในการย่อยสลายของ เศษผักผลไม้ต่างๆเวลาเราเอามาหมักนี้ถ้าเราใช้กากน้ำตาลนี่จะย่อยสลายได้ดีสุดๆนะคะน้ำตาลทรายแดงก็ดีเหมือนกันค่ะแล้ววันนี้ เราก็จะมาใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะในการทำ ฮอร์โมน หัวปีนะคะซึ่งหัวปีก็อยู่ในประมาณ3กิโลนะคะก็3หัวก็ จะอยู่ประมาณค่ะวันนี้ต่อน้ำตาล1กิโลนะคะ หัวปี3กิโลนะคะ น้ำตาลทรายแดง1กิโลนะคะแล้วก็น้ำก็คงจะอยู่ประมาณ 1.5 นะคะจะ เอามากกว่านี้ก็ได้จะเป็น2ลิตรก็ได้นะคะหรือ 1.5 ค่ะได้ค่ะแล้วก็วันนี้ก็จะ ใช้ในตัว จุลินทรีย์คู่แฝดไปอยู่ประมาณ1ครึ่งขวดนะคะเดี๋ยวเราก็มาทำในการหั่นหัวปีกันเลยค่ะ ต่อมาเรามาอยู่ในขั้นตอนที่เรามาหั่นหัวปีกันนะคะ
ขาวจั๊วเลยค่ะ เต็มกระปุกพอดีเลย จะใส่น้ำเพิ่มกว่านี้ก็ได้นะคะ ประมาณ2 ลิตร น้ำประมาณ2 ลิตรจะพอดีค่ะ นี่บังเอิญเรามีถังเล็กนิดนึงค่ะ ถ้าย่อยสลายก็คงจะพอดีแล้วก็
นะคะ ค่ะแล้วทีนี้หลังจากที่ ได้หัวปีเรียบร้อยแล้วนะคะใส่ลงในกระปุกหรือภาชนะ ต่างๆนะคะแล้วก็เทน้ำตาลทรายแดงลงไปเลยค่ะ1 กิโลนะคะ ลงไปเลย กิโลนะคะ ค่ะ แล้วก็จะต่อด้วยนะคะจุลินทรีย์คู่แฝดค่ะช่วยย่อยสลายนะคะ ใส่อยู่ในเขย่านิดนึงค่ะ ใส่ไปประมาณครึ่งขวดนะคะ เพราะว่าเราทำในปริมาณน้อยค่ะ จุลินทรีย์คู่แฝดนี้ก็ทำมาจากหัวเชื้อจุลินทรีย์คู่แฝดนะคะแล้วก็เราเอาข้าวเหนียว ได้โปรตีนและธาตุสารอาหาร จากข้าวเหนียวนึ่ง สุดยอดเลยนะคะ ได้ทั้งโปรตีนวิตามินค่ะ เยอะมากเลยนะคะนี่แหละ วันนี้ก็เลย มาทำนะคะค่ะถ้าใครสนใจเรามีจำหน่ายนะคะหัวเชื้อจุลินทรีย์คู่แฝดค่ะ เดี๋ยวจะโชว์ เบอร์ไว้ใต้คลิปนะคะ ใครต้องการสนใจนะคะอยากไป ทำเป็นต่อหัวเชื้อนะคะไว้สำหรับทำ น้ำหมักต่างๆหรือว่าช่วยย่อยสลายนะคะ หรือว่า ปุ๋ยหมักนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้เราก็ ปิด ค่ะปิดฝาไว้ค่ะ ก็แปลว่าถือว่าเสร็จนะคะในการทำฮอร์โมนปีกล้วยของเราวันนี้นะคะ แล้วก็ในอัตราการใช้นะคะให้เราหมักไว้อยู่ประมาณ สัก15 วันดีกว่านะคะ 7 หรือ 15 วัน ยิ่งหมักนานก็ยิ่งเป็นปุ๋ย เป็นฮอร์โมนที่ดีมากๆค่ะนะคะ ยิ่งหมักนานก็ยิ่งเข้มข้น ยิ่งเรานำเอามาใช้ เรายิ่ง ใช้ในปริมาณที่น้อยวันนี้นะคะ
น้อยนะคะ
ก็อิงขอฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงเพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปด้วยนะคะค่ะ วันนี้ก็จุลินทรีย์ปลีกล้วยหรือว่าฮอร์โมน น้ำหมักฮอร์โมนปลีกล้วยของเราก็สำเร็จแล้วนะคะ ก็หมักไว้ประมาณเอา 15 วันก็แล้วกันนะคะ 15 วันค่ะ ให้จุลินทรีย์ใน ถังหมักของเรานี้ทำปฏิกิริยาค่ะย่อยสลายนิดนึงนะคะ เพื่อจะทำให้มัน ได้เข้มข้นนิดนึงค่ะ แล้วเราก็เอานำมาใช้นะคะ 10 ซีซีหรือ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ หรือว่า 1 หรือ 2 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรนะคะ เอามาสามารถรดราดหรือฉีดพ่นได้นะคะ ไม้ดอกไม้ผลนะคะ ป้องกันเชื้อราค่ะ ฉีดพ่นได้ไปหมดเลยนะคะค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอิง YouTube นะคะ อิงก็ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ